โอ้ หนืดมากเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ อู้ ตรงนี้นี่รถใครไม่แรงนี่ ลำบากครับ เพราะว่าดินนี่หนืดจริงๆครับ โอ้ อ๋อ โอ้ หนืดมากหนืดมาก ดินก็ขี้เหร่มากเลย <laughs> ดินเป็นก้อนมาเลยไหมโอ้ย เจ้าของบอกเอาไว้ เทหน้าดินข้างบนครับ ตีไหมตีไหม เออ ทั้งหมดกี่เที่ยวตรงนี้250
สี่เที่ยว
ฮะ บอสทั้งหมดเอาครบกี่เที่ยว250เที่ยวบ่ครับ250เที่ยว เอา มาดูเอฟเฟกต์ครับ โอ้ กินน้ำมันได้นี่ ทางแบบนี้นี่ใครหาจุดยืนไม่ดี มีสิทธิ์ที่ว่าถอยไม่ได้ครับ จุดยืนต้องแข็งดีครับตรงนั้นแหละ เอา ต้องเหยียบหน่อยครับ โอ้ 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 <laughs>
สุดๆแล้ว
ลื่นดีเนาะ
สบาย
ป๊าด
รับเลย
สุดยอดเลยว่ะ มันเป็นยางเรเดียนด้วยแหละถ้าเป็นยางลายบ้างไปได้อยู่
เนาะยางได้
คันนี้มันลื่นกว่าเขาเนาะ
เอื้อน
ครับ
ถ้าเดิน จะคล่องตัวหน่อย ถอยหลังเนี่ย จะเลื่อน
โอ้ ไทยดันยากเลยแบบนี้
ด้าน
ถอยไม่ถึง
ด้านละซีนเล็ก
ฮะ
ด้านละซีนเล็ก
ซีนเล็กเลยวะ เอามาดูทอทงครับดูทอทงท่านผู้ชม รถใครไม่แรงอยู่ยากครับตรงนี้ โอ้ทอทงมาแบบนืดๆเลยไหม เอามาดูทอทงกันหน่อยครับนี่ ไปยืนที่แห้งแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย ขึ้นมาทางนี้วะ อันนี้ โอ้ โอ้ แรงแรงแรง เยี่ยม แน่นอนมาก รอบได้มากเลยคันนี้ครับ อู้ดูรอยเอฟเฟกต์เข้ามาว่ะ อู้ หนืดจริงๆเลยดูสิ เอาท่านผู้ชมครับเอามาดู หมอตาลดันดิน คู่กับคูโบต้า L45 หน่อย นี่เสียงยันมานี่กลบเลยครับ เนี่ยรอบมันได้มันไม่ค่อยฟรีนะ สังเกตดูว่า 45เนี่ยไม่ค่อยฟรีครับ แต่ยันมานี่ฟรีมากเลย ดูรอบมัน ดูมันดันมาวืดวืดวืดเลยไหม แต่ยันมาเนี่ยถ้าโดนเนี่ยฟรีเลยดู นี่อันนี้ดันมาแบบสบายๆเลย แน่นอนมาก นี่ โอ้ เอามาดูเจ้าม้าขาวน้องนนท์ครับ จะเรงแค่ไหนครับจะลั่นแค่ไหน ถอยดินหนืดๆ โอ้ ควันดำจุตูด จะรอดไหมมาดูน้องนนท์จะรอดไหมครับ ขึ้นอยู่กับการยืนแล้ว ขึ้นอยู่กับการไปยืนแล้ว เอา เอา โอ้ รอดไหมรอดไหมเอา เอ้ย เฮ้ยขึ้นกองดินแล้ว อยู่ เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม <laughs> โอ้ยถอยผิดเหลี่ยมซะแล้วครับ ขึ้นกองดิน โอ้โหดินขี้เหร่มากเลยดูอะ มาเป็นก้อนเลยไหม โอ้ลงลง ลง ลงดำลงดำ เดินหน้าไป เทฝั่งนี้ เดินหน้าไป เอ้ยเร่งนี่ เอาไปทางไหนน่ะ เอา คนโบอยู่นี่ไปนู่นเฉยเลย หักล้อมาหักล้อมา มาถอยมาถอยมา ดินมาเป็นก้อนใหญ่มากเลย ใครตักมาเนี่ย ฮึบ อ้าวน้องนนท์หาเรื่องติดอีกแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย น้ำอะไรวะ ฮะ น้ำอะไร ฮะ
น้ำมันอะไรนี่
นนเดี๋ยว น้ำมันอะไรรั่ว เดี๋ยว ยกดำดิ น้ำมันอะไรรั่ว น้ำมันอะไรวะ ฮะ พาวเวอร์ มันรั่วตรงไหน โอ้มันแห้งแล้วนี่ มันรั่วออกอย่างเยอะเลยอ่ะ ไปจอดร่มดิ ไปจอดร่มยกหัวดูก่อน ดูอ่ะ แตกซ่าเลยอ่ะ น้ำมันไหม นี่น้ำมันรั่ว น้ำมันอะไรนี่ ฮะ มัน power โน่นโน่นไปจอดร่มนู่น ตรงนี้เขามายืนรถถอย จอดร่มฝั่งนู่น สาย power แตกแล้วนี่ โอ้ โน่นมาจอดร่มนู่นนะรถนู่นนะนู่นนะ ดูอ่ะ ขับไม่ได้แล้วแบบนี้ ขับไม่ได้แน่นอน ผมว่าน้องนนท์น่าจะมา ไม่ ไอตอนช่วงหยุดน่ะน่าจะหักพวงมาลัยแบบรถไม่ได้ขยับอ่ะ พอรถมันไม่ได้ขยับแล้วมันกดหน้า พอเราหมุนปุ๊บ บางทีสายมันแรงดันมันเยอะอาจจะดันให้สายแตกได้ เพราะว่ารถไม่ได้ขยับ เอายกหัวดูสิ นู่นสาดเต็มเลยเห็นไหมน่ะ พวงมาลัยมันตึงบ่ ฮะ
ไม่มันหอนแต่มัน
มันหอนนั่นแหละน้ำมันมันไม่มีนะ เดี๋ยว โอ้โห เต็มเลยมันหอนตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
เพิ่งเมื่อกี้ ออกตัวปุ๊บมันก็หอนเลย
สายไหนเนาะบัดนี้ สายไหนวะ ปั๊ม power นี่มันสาดมันนี่เลย เดี๋ยว ทำไมมันยิงมาทางนี้วะมันแตกพวกเลยด้วยนี่ น่าจะแตกพวกเลยด้วยนี่ นอนติดเครื่องเลยเด้ อย่างนี้มองไม่เห็นหรอกมันสาดเต็มแล้ว ตรงไหนวะ โอ้นี่ไงนี่ พอดับเครื่องเลย เห็นแล้ว นี่ ตรงนี้เอง ถอดสายนี้ ไปตรงไหนเนาะ เบอร์อะไรวะ
ต้องเอารถพี่นุอ่ะมีประแจ
ฮะ
รถพี่นุมีประแจครบ
เออ ไปรอเอากุญแจมาถอดเลย ขับไม่ได้แล้ว แตกพวกเลยนี่ เวลาหนูเลี้ยวพวงมาลัยอ่ะเนี่ย ถ้าดินหนืดๆอย่างนี้นะ เวลาเราจอดนิ่งปุ๊บ ถ้าเราเลี้ยวพวงมาลัยอ่ะรถมันหนักมันอาจทำให้สายแตกได้ หนูต้องขยับรถสักหน่อยแล้วก็ค่อยเลี้ยวพวงมาลัยด้วย ถ้าจอดนิ่งๆแล้วก็หักนี่ มันจะแตกเลยนะเพราะว่าดินมันหนืด ต้องถอดสาย วันนี้วันเสาร์ด้วยวันเสาร์ไม่ปิดหรอก ถอดตัวนี้เด้อ นี่ตัวนี้ ถอดยากอยู่ค่อนข้างจะยากอยู่ เดี๋ยวให้หมอตาลมาถอดให้ มันเพิ่งแตกเมื่อกี้บ่ เกมซะแล้วน้องนนท์ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันต้องถอดตรงไหนบ้าง นนท์มุดไปดูสิ มุดไปดูสิว่าสายนี้มันไปตรงไหน
สั้นๆนี่ครับ
ถึงตรงไหน
ถึงตรงนี้
ใช่ไหม ถอดง่ายไหมล่ะ
ถอด ถ้าก้มมาไม่รู้มันก็ยากอยู่มันเจ็บ
ไป หักใบไม้มารองไป เอาไว้นอนถอดตรงนี้ หักใบไม้นี่ใบเนี้ยใบไม้เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องให้หมอตาลถอดครับหมอตาลถนัด เดี๋ยวผมไปขับรถไถแทน อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ